หายใจออกอ่ามานี่ครับ ฟืบเมื่อยใช่ไหมครับมาแล้วครับมาแล้วครับฟืบ
ต้องต้องต้องพูดด้วย
ใช่
ต้องพูดด้วยป่ะคะ สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับกระติ๊บแล้วก็รายการ Work it out นะคะ ตอนนี้นะคะติ๊บก็ยังอยู่ที่โรงเรียนเส้าหลินกังฟูไทยแลนด์นะคะ ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบเจ็ด นะคะ อยู่ข้างๆพาราไดซ์พาร์คนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับคุณครูอ้ำนะคะ โดยวันนี้นะคะติ๊บก็จะมาฝึกกังฟูเส้าหลินกับคุณครูอ้ำนะคะ โดยการฝึกกังฟูเส้าหลินเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้ติ๊บอะค่ะ ฝึกสมาธิให้กับตัวเองด้วย แล้วก็โดยกระบวนท่าต่างๆเนี่ยค่ะ ก็มีการฝึกความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเราด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราวอร์มท่าพื้นฐานกันก่อน
ค่ะ
นะครับ มือประสานกันแบบนี้ครับหมุนข้อมือ ใช่ แบบนี้นะครับ หมุนข้อมือหมุนเป็นแบบนี้ หมุนข้อเท้าครับ หมุน หมุนอีกข้างหนึ่ง แขนตึงครับ ไปข้างหลังนะครับนี่นะครับหลังเราเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ ใช่ หมุนมาข้างหน้าครับ สบายๆนะครับหมุนไปข้างหลังครับ มือหนึ่งหมุนมาข้างหน้ามือหนึ่งหมุนไปข้างหลังครับ หมุนไปข้างหลังครับ ไม่เป็นไรครับเปลี่ยน ใช่ครับผม โอเค จับเอวครับหมุนเอว เปลี่ยนข้างครับ ขาชิดกัน จับเข่าครับหมุน ช้าๆ เปลี่ยนครับ โอเค โอเคครับเราจะมาฝึกท่าพื้นฐานของเส้าหลินนะครับเป็นท่ายืน สองท่าแล้วกันนะครับสองท่าเรียกว่าท่าหมาปู้กับท่า kungfu นะครับท่าแรก
หมาพูด kungfu
อนอกจากจะเป็นท่ายืนท่าพื้นฐานแล้วเนี่ยยังจะเป็นท่ายืดเส้นของเราได้ด้วยนะครับ หมาปู้นะครับก้าวขาซ้ายขึ้นมาหนึ่งฝ่าเท้า วัดระยะก่อนนะครับ หนึ่ง สอง ใช่ สาม อ่า ส้นเท้านะครับตรงกันนะครับความยาวระหว่าง ขาขวากับขาซ้ายเนี่ยประมาณสามฝ่าเท้านะครับปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับเข่านะครับชี้ออกด้านข้างแบบนี้ ใช่หลังตรง หมัดเก็บข้างเอว นะครับท่านี้เรียกว่าหมาปู้
หมาปู้
หรือว่าท่านั่งม้านะครับอยู่ข้างบนม้า นะครับโอเค อีกรอบนึงนะครับ อ่าทีนี้ เราประมาณสามฝ่าเท้าของเราเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปเลยเป็นหมาปู้นะครับโอเคหมาปู้
อ้าว
ประมาณนี้นะครับประมาณประมาณเอา
อ๋อก็คือ
ย่อเข่า เข่าแบะออกด้านข้าง นะครับเข่าจะไม่เข้ามาแบบนี้นะครับปลายเท้าเราจะไม่ไปข้างๆแบบนี้ นะครับ หลังตรงนะครับอ่าท่านี้ เมื่อยมากเลยนะครับขอสักห้าวินาทีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค อ่า อ่า เมื่อย โอเคท่าแรกนะครับหมาปู้ท่าที่สองนะครับเรียกว่า kungfu นะครับเราจะเริ่มจากหมาปู้ก่อน ครับทำหมาปู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หมาปู้ครับ ท่าที่สองนะครับ kungfu นะครับบิดตัวไปด้านซ้าย ขาหน้างอนะครับขาหลังตึงอ่า สวยมากเลยครับแล้วก็เอวนะครับบิดไปเลยหลังตรง แบบนี้ นะครับท่านี้เรียกว่า kungfu นะฮะมือจับอย่างนี้ก็ได้ นะฮะท่านี้เป็นการยืดเส้นได้ด้วยนะครับหลังตรงแล้วกดสะโพกลงแบบนี้ นะข้อท่านี้นะครับ หน้าแข้งของเรานะครับตั้งฉากกับพื้น เข่านะครับไม่ไปเกินนิ้วเท้าของเราแล้วก็ไม่ยืนสบายเกินไปแบบนี้นะครับย่อนะครับ แบบนี้ โอเค kungfu นะครับมีสองข้าง เปลี่ยน อ่าเหมือนกันครับบิดเอวมาเลย นะครับ ขาหน้างอขาหลังตึงนะครับขาหลังห้ามเขย่ง นะครับ ห้ามงอ นะครับตึงหันตัวตรงไปด้านหน้าแบบนี้ นะครับโอเคครับ นะครับอ้าว อ้อปวดขา ชุบขา อ่าครับสบายสบาย นะฮะ อ่าสบายสบาย ปุ๊บ โอเคทีนี้เราจะมาเริ่มท่ากันแล้วนะครับท่าที่จะให้มาฝึกกันวันนี้เนี่ยเป็นท่า บริหารร่างกายของผู้สูงอายุผู้ใหญ่
ค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่ครับ
โอเค
<laughs> จะเป็นการยืดเส้นพร้อมกับการหายใจนะครับเรียกว่าท่าปลาต่วนจิน
ปลาต่วนจิน
โอเคครับ จะมีแปดท่านะครับค่อยๆทำ
ค่ะ
ช้าๆนะครับเป็นมวยช้าก็ต้องทำช้าๆโอเคท่าที่หนึ่ง นะครับแยกขาเท่ากับไหล่ของตัวเอง นะครับมืออยู่แบบนี้ หายใจเข้าครับ ตามมองมือนะครับ แขนตึงหลังตรง หนึ่ง สอง สามหมุน หายใจออกครับ โอเคนี่คือท่าที่หนึ่ง ครับเวลาเราหายใจ เราหายใจเข้าทางจมูกนะครับปากห้ามเปิด แบบนี้ไม่เอานะครับหายใจทางจมูก นะครับหายใจออกนะครับสามารถเป่าปากได้ แบบนี้ นะครับ โอเคท่าที่สองท่านี้ยากนิดนึงนะครับ แยกขาหมาปู้ย่อนิดเดียวก็พอเดี๋ยวเราจะเมื่อยนะครับอ่า หมัดซ้ายเก็บข้างเอวมือขวาทำเป็นวงกลม หายใจเข้า คิดซะว่าเราจับอะไรสักอย่าง ดึงแล้วมือซ้ายดันออก อ่าแบบนี้ครับตามมองปลายนิ้วชี้แล้วก็หน้าอกเปิด หนึ่ง สอง สามหายใจเข้า หายใจออกอ่ามานี่ครับ ฟืบเมื่อยใช่ไหมครับมาแล้วครับมาแล้วครับฟืบ จับ ดึงดันหายใจออก เปิดตัว โอเคเก็บ หายใจเข้า หายใจออก เมื่อกี้มือเราเป็นแบบนี้นะครับ เหนื่อยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ งี้ แล้วก็ปุ๊บงี้ ใช่แบบนี้มันจะตึงแต่ตรงนี้ฟืบ มาตรงนี้เลยครับ ท่าที่สามนะครับ แยกขานะครับ
วันนี้ฝันร้ายแล้วค่ะ
<laughs> โอ้ยตั้งหกท่าใช่ไหมฮะนี่ครับ
ค่ะ
โอเคมือนี้ไว้ใต้สะดือครับ ขึ้นไปครับผ่านหน้า แขนตึงหมุน ไว้ตรงนี้ครับ คว่ำลง ดันไปข้างหลังเยอะๆนะครับบิดตัวไปทางซ้ายครับหันให้ได้เยอะที่สุด อ่า โอ้ดีครับหนึ่ง สองสามกลับมาโอ้หมุนได้เยอะดีนะครับ เปลี่ยน นะขวาลงซ้ายขึ้นผ่านหน้า แขนตึง ดันไปด้านหลัง หมุนขวาครับ หนึ่ง สอง สามกลับมา มือประสานกัน เก็บขา หายใจออก โอเคครับท่าที่สี่ ท่าที่สี่ครับแยกขาเท่ากับไหล่เหมือนเดิมเหมือนท่าแรกเลยหายใจเข้า กางมือ ทำช้าๆนะครับท่านี้เอาไว้ที่เอว นะครับไว้ช้าๆเอ็นไปด้านหลังเล็กน้อย แบบนี้ ใช่โอ้ดีครับ แล้วก็ขึ้นมา กางมือ แอนก้นไปด้านหลัง นะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะเงยหน้าไว้นะครับถ้าก้มแล้วบางทีจะหน้ามืด เราจะเงยหน้าไว้แล้วก็ถ้าลงได้ก็ลงเลยครับ หนึ่ง สอง สามค่อยๆขึ้นมาช้าๆหายใจเข้า หายใจออก ท่าที่ห้านะครับจะเป็นการออกแรงนิดนึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับจะเป็นการชก
ชกค่ะ
นะฮะ เวลาชกนะครับ แบมือแบบนี้นะครับเวลากำหมัดนะครับ เวลากำหมัดนี่สี่นิ้วมาแบบนี้ นิ้วโป้งอยู่ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วชี้แบบนี้ นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ผิดนะครับแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับแบบนี้แบบเดียวเท่านั้น นะครับเวลากำหมัดกำแน่นๆนะครับ นิ้วเนี่ยอีกข้างนึงเนี่ยจะเสียบเข้าไปไม่ได้ถ้าเสียบเข้าไปได้แสดงว่าเรากำไม่แน่น นะครับ แบบนี้นะครับเวลาเราชกหมัดจะตรงแบบนี้ ไม่ลง ไม่ขึ้น แบบนี้หน้าหมัด นะครับเป็นจุดปะทะทั้งหมดนี้เลย โอเค อ่าคร่าวๆนะครับจะเป็นแบบนี้โอเคครับ ท่าที่ห้านะครับ เข่าสูงกว่าเอว ลงเท่ากับหมาปู้ นะครับย่อขาหมาปู้หายใจออกสั้นๆ
ต้องต้องต้องพูดด้วย
ใช่
ต้องพูดด้วยปะคะ ต้องพูดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ดีครับเพราะว่าการออกแรงพร้อมกับการหายใจออกสั้นๆเนี่ยมันช่วยให้เราแรงเยอะขึ้น
อ๋อ โอเค
ที่เห็นในหนังนั้นที่เราเขาร้องกันฮ่อฮ่อฮ่อที่น้องเขาฮ่อฮ่อเนี่ยมันคือการทำให้ชกแรงขึ้น
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับ อ่าแบบนี้ อ่าอ่าอย่างนี้นะฮะกางมือ จับ เก็บข้างเอวไม่ต้องย่อต่ำมากก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเมื่อย มองมือขวา วาดมา จับ นี่คิดซะว่าเราดึงคู่ต่อสู้แล้วมือซ้ายชกครับหลังตรงๆนะครับ หายใจออกสั้นๆ จับ หายใจออกสั้นๆใช่เก็บ สู้ๆครับอีกข้างหนึ่งครับมองซ้าย
ครูอย่าขำ
สู้ๆครับ เก็บ
เอายังอ่ะ
หายใจเข้าโอเค หายใจออก นะครับ
ขอจบรายการเพียงเท่านี้
เวลาเราชกนะครับ คิดซะว่าเรากำลังดึงแขน คู่ต่อสู้มานะครับแล้วก็มือนี้ออกหมัดไป หมัดของเส้าหลินเนี่ยจะไม่เกร็งตลอดเวลาแบบนี้
คืออันอันนี้ในความจริงคือเราคว้าคู่ต่อสู้มาอย่างเงี้ย
ใช่จับแขนคู่ต่อสู้ดึงมาต่อย
โอ้โห ต่อยตรงไหนก็ได้เหรอคะ
นี่เรา ครับ
ต่อยตรงไหนก็ได้เหรอคะ
อ่าก็ถ้าเป็นการป้องกันตัวก็พยายามต่อยจุดอ่อนเขา
อืม
นะครับจุดอ่อนก็มักจะอยู่แกนกลางร่างกายคอ ลิ้นปี่นะครับเป้า นะครับ เราก็จะสบายๆเราจะออกแรงจังหวะสุดท้ายหายใจออกสั้นๆ แบบนี้ นะครับโอเคท่าที่หกครับ
ค่ะ
แยกขาเท่ากับไหล่ มือเป็นแบบนี้ครับ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก มือขวาขึ้นครับ ดันออก มือซ้าย ไว้ด้านหลังหลังตรงนะครับวาดมา เอาไว้หลังหัว ใช่นะครับแล้วก็บิดตัวไปทางซ้ายนะครับมือนะครับ กดลงมาแบบนี้ ใช่ดีครับ กลับมา อีกสองทีนะครับไปฮอป กลับมา ไปฮึบ กลับมาเปลี่ยน วาดมา หนึ่ง สอง สาม โอเคขาชิดหายใจเข้า นะครับตามมองมือขวา ศอกสูงสูงหายใจออก โอเคครับท่านี้จะยากนิดนึงนะครับ ไม่ต้องย่อขาเยอะนะครับเดี๋ยวจะเมื่อย นะครับท่าที่เจ็ดนะครับ
ใกล้ละ
โอเคยกขา คล้ายๆสลังเฮโยแบบนี้ ฟึบ
อ๋อไม่ต้องทำ
ลง หมาปู้ นะครับหมาปู้อีกแล้วนะครับปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า บิด kungfu เอ็น ลง เปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สามลง เปลี่ยนเป็นหมาปู้ตรงกลาง กลับไปด้านเดิม เปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่ง ลงตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออก ท่าสุดท้าย แยกขาเท่ากับไหล่นะครับ เขย่งนะครับ ลง ท่าสุดท้ายเหมือน warm down นะครับ แบบนี้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอเค หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก จบครับแปดท่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านี้
หลายท่าเลยค่ะครู
ปวดขาไหมครับ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ปวดแต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะปวด มีคำถามอยากทราบว่าการที่เราจะมาฝึกกังฟูเส้าหลินอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถฝึกในห้องแอร์ได้ไหมคะ
ได้ครับแต่เขานิยมฝึกกันร้อนๆมากกว่า
แบบกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
เพราะว่าเขาก็ไม่ขนาดนั้นอย่างก็ป่วยนะครับ
แบบในหนังอะไรเงี้ย
<laughs> คือว่าอากาศร้อนเนี่ยนะครับทำไมเขาถึงต้องวิ่งก่อนนะครับที่เส้าหลินเขาต้องวิ่งวอร์มก่อน
อ๋ออ๋อขึ้น
ให้ร่างกายร้อนแล้วค่อยมายืดเส้น
อืม
มันจะทำให้เส้นเราเนี่ยถ้ามันร้อนๆอุ่นๆจะทำให้เส้นเราเนี่ยยืดได้ดียิ่งขึ้น แบบนี้นะครับแต่ฝึกในห้องแอร์ได้สบายๆนะครับ
ก็เหมือน feel เหมือนแบบเราไปเล่นแบบ yoga ร้อนอะไรแบบเนี้ยก็คือประมาณนี้ใช่เพราะว่าความร้อนมันจะทำให้เรายืดเหยียดได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้มันก็จะมีเรื่องของพละกำลังเข้ามาด้วย
อืมใช่แล้วก็มีเรื่องของสมาธิแบบค่อนข้างเยอะเพราะท่าก็คือช้าจริงแต่ว่าเหมือนถ้าอยากทำให้ถูกอะไรเงี้ยมันก็ต้องเหมือนแบบมีสมาธินิดนึงอะไรอย่างงี้
นะครับ
ใช่ โอเคค่ะทีนี้นะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทางบ้านนะคะสนใจที่จะมาเรียนนะคะเดี๋ยวให้ครูอ้ำฝากสถาบันนิดนึงค่ะ
ก็ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่สนใจนะครับการออกกำลังกายหรือวิชาเส้าหลินกังฟูนะครับก็สามารถมาได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับตั้งแต่เด็กนะครับตัวตัวเล็กๆสี่ขวบนะครับไปจนถึงผู้ใหญ่นะครับก็เจ็ดสิบก็ยังมีฝึกอยู่ นะครับผม สำนักเราก็อยู่ที่ซอยศรีนครินทร์ห้าสิบเจ็ดนะครับหลังห้างพาราไดซ์พาร์คสามารถติดตามที่ Facebook ของทางโรงเรียนเราได้นะครับก็เส้าหลินกังฟูไทยแลนด์นะครับไม่ต้องเว้นวรรคมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า แปด แปด ศูนย์ แปดครับ
อ่า
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ครับผม
แล้วค่ะแล้วอย่างนี้ละถ้าสมมติว่าจะมาเรียนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างไหมคะ
ก
อุปกรณ์อะไรอย่างงี้
็ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับเตรียมใจมาอย่างเดียวก็พอนะครับถ้าเราอยากเรียนจริงๆเนี่ย
อ๋อ มีแค่ใจก็มาได้
ไม่ว่ามันจะยากยังไงเราก็ทำได้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็อยากให้มาทดลองดูก่อนว่าเราชอบไหม บางทีสิ่งที่เราคิด เราอาจจะคิดว่ามันยากแต่มาจริงๆมันอาจจะไม่ยาก สิ่งที่เรา คิดไปก่อนเนี่ยมันก็มักจะยากกว่าความเป็นจริงเสมอก็มาลองดูมาลองออกกำลังกายดูอาจจะเป็นสิ่งที่
อืม
กลายเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณเลยก็ได้นะครับ
อืมโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณครูอ้ำมากๆนะคะอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพจ Health Addict นะคะแล้วก็ YouTube Health Addict นะคะอันนี้เป็นรายการ Work It Out นะคะฝากรายการด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย